สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมีข่าวมาแจ้งให้ทราบเช่นเคยสำหรับเงิน 10,000 บาทก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเงิน 10,000 บาทนะคะ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าเข้าใจแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือ 10,000 บาทนะคะ ยังไงก็คาดว่าจะได้ใช้ช่วงปลายปีนะคะ ก็คือนโยบาย Digital Wallet ก็คือ 10,000 บาทนะคะ เป็นนโยบายเร่งด่วนเพื่อที่จะกระจายรายได้สู่ชุมชน บรรเทาปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน และก็กระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้นะคะ ให้ระบบเศรษฐกิจกลับมาหมุนเวียนอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็คือนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะคะ สำหรับคนที่เข้าเกณฑ์นะคะ ก็จะมี 1 เป็นคนไทยอายุ 16 ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รับเงิน 10,000 บาท โดยผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลนะคะ เพื่อจับจ่ายใช้สอยสินค้าที่จำเป็นในการดำรงชีวิตนั่นเอง 2 ก็คือ 10,000 บาทนี้นะคะที่จะได้รับมาสามารถใช้จ่ายในรัศมี 4 กิโลเมตรนะคะ ก็ แต่ว่าปรับเปลี่ยนได้นะคะตามลักษณะภูมิประเทศ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์สูงสุดของประชาชนทุกคนค่ะ ข้อนี้นะคะ เริ่มสงสัยกันว่าปรับเปลี่ยนไปตามลักษณะภูมิประเทศนี้คืออะไรนะคะ บางคนนะคะ ได้ข่าวว่าถึงกับย้ายทะเบียนบ้านเลยนะคะ บางทีอาจจะอยู่ต่างจังหวัดย้ายเข้ามาในกรุงเทพอะไรอย่างนี้นะคะ ก็รอดูต่อไปค่ะว่าจะปรับเปลี่ยนยังไง 3 นะคะ สามารถใช้จ่ายภายใน 6 เดือนนะคะ ด้วยบัตรประชาชนผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ไม่สามารถเบิกถอนเป็นเงินสดได้ แต่ว่าถ้าหากไม่สามารถเข้าถึงกับแอปพลิเคชันนะคะ จะสามารถใช้ผ่านเลขประจำตัวบัตรประชาชน พร้อมโค้ดส่วนตัวนั่นเองนะคะ การใช้จ่ายนะคะ เมื่อถึงเวลายังไงทุกท่านใช้เป็นแน่นอนนะคะสำหรับ 4 ค่ะ สำหรับเงิน 10,000 บาทนี้นะคะ จะถูกส่งตรงถึงกระเป๋าเงินดิจิทัลนะคะ ของประชาชนภายใต้ระบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะคะ จึงไม่มีช่องว่างให้กับผู้ที่ฉวยโอกาสหาประโยชน์ระหว่างทางนะคะ ก็คือปิดโอกาสไม่ให้เกิด คือการหักหัวคิวอย่างนั้นก็ว่าได้นะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อันนี้ไม่กระทบนะคะ ท่านก็ได้ไปเดือนละ 300 300 ก็ได้เหมือนเดิม ส่วน 10,000 บาทท่านก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นอันว่าก็เคลียร์นะคะว่าจะกระทบไหมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หลายคนก็สงสัยว่าได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะคะ จะไม่ได้เงิน 10,000 บาทไม่ใช่นะคะ ได้หมดค่ะ